สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกนะครับที่ผมจะโชว์ทำอาหารนะครับแบบง่ายๆนะครับในสถานการณ์หยุดยาวแบบนี้นะครับไปดูกันครับว่าวันนี้จะทำอะไรนะครับ ครับก่อนอื่นมาดูส่วนผสมกันนะครับอย่างแรกนะครับจะเป็นขนมปังแผ่นนะครับสองไข่ไก่นะครับสามหัวหอมใหญ่นะครับสี่มายองเนสห้ามัสตาร์ด หกเกลือแล้วก็น้ำมันพืชนะครับ หลังจากได้ส่วนผสมแล้วนะครับนำไข่ไก่นะครับ ใส่ลงที่หอมซอยนะครับหอมหัวใหญ่ตอนนี้ผมใช้ไข่ไก่สองใบนะครับหัวหอมใหญ่ซอยนะครับครึ่งหัวนะครับ หลังจากนั้นนะครับใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตีให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับตั้งกระทะให้ร้อนนะครับใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ หลังจากน้ำมันร้อนแล้วนะครับ ให้ใส่ไข่นะครับที่ตีไว้นะครับ พยายามเกลี่ยหอมให้ทั่วกระทะนะครับ เพราะว่า จะได้สุก ทั้งหมดนะครับ ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับกลางๆนะครับ หลังจากอีกด้านนึงเหลืองแล้วนะครับให้กลับด้านนะครับ หลังจากสุกได้ที่แล้วนะครับ ให้ตัด พอดีนะครับไม่เกินกับขนมปังแผ่นที่เราเตรียมไว้นะครับ ตักใส่จานนะครับ เตรียม ประกบแผ่นขนมปังนะครับ หลังจากนั้นนะครับนำมายองเนสและมัสตาร์ดนะครับ มาทาที่ขนมปังนะครับ สองอันนี้นะครับ ถ้าขาดถ้าขาดสอง สองอย่างนี้นะครับ มัสตาร์ดและมายองเนสนะครับ ความอร่อยก็จะหายไปหน่อยนะครับ แล้วก็นำไข่นะครับ ขึ้นมาวางได้เลยนะครับ ทาขนมปังอีกหนึ่งด้านนะครับ แล้วก็นำมาประกบครับ ครับสำหรับท่านใดนะครับที่ทานเยอะนะครับ ก็สามารถใส่ขนมปังนะครับ ได้ถึงสามแผ่นเลยนะครับ แล้วก็ตัดแบ่งครึ่งนะครับ เพื่อให้ทานง่ายขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครนะครับอยากลองเอาไปทำดูบ้างนะครับ ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็สวัสดีครับผม